โรงเตี๊ยมเวินกาว อ๋อคุณลูกค้าทั้งหลายเชิญด้านในเลยครับ น้ำพุร้อนของพวกเราคือน้ำจากภูเขา ตอนที่น้ำตกไหลผ่านครึ่งทางขึ้นเขา มีที่อบอุ่นแห่งหนึ่ง พอตกลงไปยังตีนเขาแล้วอุณหภูมิของน้ำก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ คุณชาย มีแขกมาขอรับ ฮะ ยินดีต้อนรับขอรับ เวินกล่าว แม่นางอยากแช่น้ำพุร้อนเหรอ พะ พวกเรา พวกเรามาด้วยกันนะ แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก อับอายจนทำอะไรไม่ถูก ยิ้ม ข้าคือเวินกล่าวเป็นเท่าแก่ที่นี่ เชิญทางนี้ครับ ว้าว ที่นี่เหมือนดินแดนมหัศจรรย์เลยจริงๆ สารชุนถิง ฝันไปถึงอดีต รักที่ซับซ้อนมีแต่พระจันทร์ ชุนถิงที่ลังเลคอยส่งแสงสว่างถึงดอกไม้รัว พึ่งพาเสาหลัก คิดถึงยิ่ง แค่เป็นความฝันไม่เปล่งกาย ทำไมกวีบทนี้ถึงยังไม่เขียนให้จบซะอีก แม่นางตอบบทกวีนี้แล้ว เช่นนั้นก็เชิญทางนี้ขอรับ อืม เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เจ้าแก่กำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ <laughs> ที่นี่เป็นโรงเตี๊ยมน้ำพุร้อนจะวางแผนอะไรได้ งั้น ข้าดูเองแล้วกัน เดี๋ยวก่อน หมอนี่มีพลังภายในที่คาดเดาไม่ได้ เกรงว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้คงจะไม่ธรรมดา คุณลูกค้า คนที่ตอบบทกวีเมื่อครู่คือแม่นางผู้นี้ ไม่ใช่ท่านนะ มีอะไรก็พูดมา เจ้านาย อย่ามาแตะต้องคุณชายของเราจะดีกว่า กฎที่นี่คือการตอบกลับบทกวีของห้องไหนก็เข้าไปในห้องนั้น ใครอยากจะแตะต้องเขาล่ะ ในเมื่อลูกค้ามาแล้วก็เล่นตามกฎของข้าไปก่อนนะ ส่องแสงในชั่วพริบตา เอ๊ะ เท่าแก่ เจ้าทำให้ไฟสว่างได้ยังไง นี่เป็นความลับนะ พวกแม่นางก็อยู่ที่นี่กันเถอะ อาจารย์ ศิษย์ขอตัวไปก่อนนะคะ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ทุกห้องที่นี่สามารถเชื่อมต่อไปยังสระน้ำได้ มีเพียงอย่างเดียวที่แตกต่างกันก็คือด้านใน มีด่านทางเข้าที่แตกต่างกัน ทำไมเมื่อกี้เจ้าไม่พูดล่ะ <laughs> หากเจ้าเป็นห่วงแม่นางคนนั้นก็ให้รีบตอบบทกวีจะดีกว่า แต่ข้าไม่ถนัดเรื่องบทกวีนี่นะ พึ่งพาเสาหลัก คิดถึงยิ่ง แค่เป็นความฝันไม่เปล่งกาย นี่เจ้าล้อข้าเล่นอยู่ใช่ไหม ห้องเดียวกัน เกะข้าพูดผิดอย่างนั้นแหละ เออ ถือว่าเจ้าฉลาดอยู่นิดหน่อยนะ ด่านนี้เจ้าผ่านได้ สารฉุนทิ้ง คุณชาย พวกเขาเข้าไปในห้องเดียวกันนี่ เออ ไม่เป็นไร ให้ข้าดูหน่อยซิว่ายู่จานเฉินจะทนอยู่ได้นานแค่ไหน ว่างเปล่า คลืด กำแพงกำลังเคลื่อนล่ะ ท่านผู้นำ ท่านตามข้ามาเถอะ ชักดาบ ช่างเป็นเท่าแก่ที่ชอบเล่นตุกติกจริงๆ ไปกันเถอะ สารชุนถิง เอ๊ะ ทางนี้ก็ไม่ใช่ หลงทางอยู่ โอ้ย ท่านผู้นำ เราเดินไปเดินมาครึ่งวันแล้ว แต่เวียนมาอีก ตอนนี้จะทำยังไงดีล่ะ เดินต่อ เจ้ารู้สึกไหมว่าห้องนี้ใหญ่ขึ้น จริงเหรอ เมื่อกี้ยังไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้เลย อยู่ๆก็กลายเป็นว่าไม่มีขอบเขตซะแล้ว เกรงว่าพวกเราจะตกอยู่ในวงเวทแล้วล่ะ อย่างนั้นเหรอ ซู ท่านผู้นำ ระวัง เสวียนหมิง ตก ตึง เออเอ้ย เสวียนหมิง เป่า อะ กลับมาที่หน้าประตูแล้วเหรอ จึกจึกจึก ใครกัน ฮะ เสี่ยวอินเหรอ อาจารย์ จะใช้น้ำพุร้อนด้วยกันไหม เสี่ยวอินเจ้า เจ้า เข้าใกล้ ถอยหลัง หืม ติ๊กแต๊ก เออ รีบสวมเสื้อผ้าซะ จะใส่ชุดทำไมล่ะคุณชาย ระมัดระวัง คุณลูกค้าจะแช่น้ำตอนนี้เลยไหมขอรับ อี นี่มันเรื่องอะไรกันนะ แล้วเพื่อนร่วมทางของข้ากันล่ะ เออ ไว้ชีวิตข้าน้อยด้วย ข้าน้อยไม่รู้อะไรเลย วาง คุกเข่า เจ้าบอกข้ามา ใครเป็นคนส่งพวกเจ้ามากันแน่ คุณลูกค้าพูดอะไรกัน พวกเราสองคนแค่มาปฏิบัติท่านแช่น้ำนะ น้อยใจ ถ้ายังไม่พูดความจริงอีก ข้าจะไม่เกรงใจแล้วนะ ข้าชกต่อยคนเก่งจริงๆ เออ กลัว หยุดหยุดร้องให้ได้แล้วนะ ข้าไม่ได้ทำร้ายพวกเจ้าก็ได้ <laughs> เออ <laughs> เมื่อกี้ข้าล้อเล่นน่ะ หยุดร้องได้แล้วนะ เจ้านายร้านเปิดโรงเตี๊ยมตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ก็เปิดตั้งนานแล้วนะ เจ้านายของพวกเจ้ามาจากที่ไหน ไม่รู้สิ ถามไปก็เปล่าประโยชน์ ลุกขึ้น คุณลูกค้าจะไปไหนแล้วขอรับ คุณชาย ทางนั้นเป็นเรือนสาวนะขอรับ ห้ามเข้าไปข้างในเรือนเด็ดขาด เดินไปอย่างไกล ฟิว กำแน่น จึกจึกจึก ใครอีกล่ะ ชน จุ่ม อาจารย์ ท่านมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ไม่ ข้าไม่เป็นอะไรเลย อาจารย์ แต่ทำไมท่านถึงยังสวมเสื้อผ้าอยู่อีกล่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย ตามข้ามาเถอะ อาจารย์ ท่านว่าอะไรนะ โรงเตี๊ยมแห่งนี้มีปัญหา อาจารย์ พวกเราไปแช่น้ำพุร้อนกันหมด แต่ท่านไม่ไป ข้าคิดว่าท่านเกิดเรื่องอะไรซะอีก แต่พอท่านปรากฏตัวขึ้นมาก็บอกว่าที่นี่มีปัญหา จะบอกว่าพวกเจ้าไปแช่น้ำพุร้อนกันหมดเหรอ ก็ใช่นะสิ เสียนหมิงก็อยู่ด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ มีแค่ท่านที่ไม่อยู่ ข้าตกไปในวงเวทของเขาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ วันกล่าวเจ้าเป็นใครกันแน่ อืม มองอะไรเนี่ย แต่งตัวอะไรของเจ้ากัน ใส่เสื้อผ้าอะไรของเจ้า เดินไปด้วยก้าวใหญ่ๆ ข้าสวมเสื้อผ้าแบบนี้แล้วไงล่ะ ตอนไปแช่น้ำพุร้อนล้วนต้องใส่กันแบบนี้ทั้งนั้น เขาเป็นอะไรไปเนี่ย ชุดนี้ก็ดูดีมากๆเลยนะ <laughs> จิตใจของผู้ชาย เดายากจริงๆ เอ๊ะ แช่น้ำร้อนต้องถอดเสื้อผ้าสินะ ไม่งั้น เราต้องฉวยโอกาสตอนที่เขาไปแช่บ่อน้ำพุร้อน แล้วข้าจะต้องเข้าไปหาจดหมายลับให้เร็วที่สุด หอเก็บเสื้อผ้า ที่นี่แหละ ปัดอะ จุบ เอ้ย <laughs> นี่เอาอีกแล้วนะ เจ้าน่ะ เจ้าอย่าโผล่มาแบบนี้จะได้ไหม จะได้ไม่กระทบการกระทำภารกิจของข้ายังไงล่ะ เจ้าไปขโมยจดหมายลับในเวลานี้ช่างโง่จริงๆ โง่ที่ไหนกันล่ะ เป็นโอกาสที่ดีเลย เขาเพิ่งตกอยู่ในภาพลวงตาและตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา ตัวเขาระวังตัวเป็นอย่างมากรู้ไหม ภาพลวงตาล่ะ อีกอย่างเขาไม่ได้คิดจะไปแช่น้ำพุร้อนด้วย เจ้าไปแบบนี้มีแต่จะทำให้เขาสงสัย งั้น งั้นเจ้าว่าข้าต้องทำยังไงดี ไม่มีโอกาสแล้วสิ น่าผิดหวัง ที่เขาทำดีกับเจ้า พาเจ้ามาแช่น้ำพุร้อน ก็เพราะว่าเขาวางแผนจะปล่อยเจ้าไว้ที่นี่ เขาไม่ต้องการข้าแล้วล่ะ พาเจ้าไปด้วยมันจะเสียเวลาเกินไป เขาวางแผนจะมารับเจ้าหลังจากส่งจดหมายลับนี้เสร็จ ฟิว จะให้ทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ ข้าต้องถ่วงเวลาเดินทางไว้ก่อน ถึงจะมีโอกาสเอาจดหมายลับมาได้ <laughs> เจ้าต้องเร่งความเร็วซะแล้ว ตึกตัก เจ้าจะให้ข้าทำยังไงล่ะ ข้าจะทำตามที่เจ้าพูด ตอนแรกเจ้าบอกว่าจะใช้ร่างกายตอบแทนไม่ใช่เหรอ ผลักออก เจ้าหมายความว่าอย่างไง ข้าเป็นลูกสาวของครอบครัวที่ดีนะ ถือไว้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ให้เขาเป็นลม วางยาเขาล่ะ เจ้าวางยานอนหลับเขาซะ จากนั้นตรวจร่างกายของเขาหาจดหมายลับนั่นให้เจอ ยานี้แรงมากนะ หากเขาดื่มเข้าไป ไม่ว่าเจ้าจะทำยังไงเขาก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก ต่อไปจะทำยังไงไม่ต้องให้ข้าสอนแล้วสินะ เจ้าเก่งมาก จัดการกับตัวเองโหดเหี้ยมขนาดนี้ เป็นฝีมือขโมยของอีกแล้ว เวลามีไม่มากพอแล้ว เจ้ารีบลงมือเถอะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงได้ทำให้เจ้าดื้อดึงมากขนาดนี้ ผู้เพียตึงปึง มีคนตบกันล่ะ ไม่ใช่ว่า อาจารย์ เท่าแก่เวินกาว เออ เออ เท่าแก่จะแพ้ไหมนะ ท่านผู้นำจะชนะหรือเปล่า ศิษย์พี่เซียนหมิง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ข้ามั่นใจในผลการแข่งขันของผู้ที่แข็งแกร่งใกล้จะออกแล้วล่ะ พวกเจ้าไม่ขวางไว้หน่อยละ ท่านผู้นำหยุดเถอะ มีอะไรค่อยๆพูดกัน ใช่ใช่ ถ้าบาดเจ็บจะทำยังไง เพอเจอ ถีบ จุ่ม เจ้าแก่ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมขอรับ คุณลูกค้าที่มีอารมณ์ร้ายจริงๆ ข้าทำอะไรให้ท่านไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ ที่แท้ก็เท่าแก่เองเหรอ ขอโทษด้วยนะ ข้ามองว่าเจ้าเป็นภาพลวงตา ข้าอยากรู้ว่าเท่าแก่เป็นใครกันแน่ สามารถควบคุมวงเวทภาพลวงตาได้อย่างอิสระ เจ็บ แกล้งทำเป็นตัวสบาย คุณลูกค้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ข้าจะเป็นใครได้ล่ะ ร้านเล็กๆของข้าตั้งอยู่ห่างไกลจากเมือง มีโจรมาไม่น้อยเลย ในร้านมีวงเวทก็เพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้น เขาก็เป็นแค่เท่าแก่ขี้ขลาดคนหนึ่งเท่านั้นแหละ เท่าแก่ทำไปก็เพื่อปกป้องตัวเองต่างหากล่ะ เป็นเพราะท่านเองที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะ มีเรื่องอะไรก็ค่อยๆคุยกันสิ จ้อง เท่าแก่คะ ท่านไม่เคร่งครัดกับคำพูดของตัวเองเลย ทำไมถึงมีแค่อาจารย์ของข้าที่โดนวงเวท แต่พวกเรากลับไม่เป็นอะไรเลย ท่านต้องให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลกับพวกเรามา ก็เพราะว่ามีคนที่มีวรยุทธ์สูงเท่านั้น จึงจะตกอยู่ในภาพลวงตาของข้าได้ ถ้างั้นพวกเราเป็นตัวถ่วงเอง ช่างเถอะ พวกเราไปกันเถอะ มับ ไม่ใช่น้ำพุร้อนต่ออีกหน่อยเลย ปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะ ความรู้สึกเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ทำไมล่ะ ปล่อยมือ ข้าพูดตรงหน้านี้แล้ว ต่อให้พวกเจ้ากลับไปตอนนี้ ข้าก็รับเงินของพวกเจ้าไม่น้อยอยู่แล้ว นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว ทางกลับคงเดินยากนะ จ้อง ลูบลูบ ขู่ให้กลัว กลางคืนเดินยาก หากพบเข้ากับสิ่งชั่วๆจะไม่ดีนะ